ย่างสิจ้าย่างสิจ้า มีคนนั่นน่ะ โอ้คือสิได้อยู่เนาะกบพ่อครับผู้เลาะลงมา ทำมืดแล้วนี่
เอาใส่
ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะเจ้าค่ะ วันนี้เราจะไป
ใส่เบ็ด
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
สบายป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โดยเจ้าค่ะพบ
ข่าวแล้วพาลูกพาหลานไปหาใส่เบ็ดพี่น้อง
กับอัมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งนะเจ้าค่ะ สวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีตุ๊กตาปลาย ในเมื่อมีได้จะแดกเราจะไปใส่เบ็ดพี่น้องสิพาเด็กหน่อยไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดปูน อยู่ห้องพูดละจะไปห้องใด
บ่ได้ไปห้องนี่
บ่ได้ไปห้อง
เลาะป่า
ใส่ในน้อง
ในน้อง
เลาะท่าน
คือบ่ลงห้องมันจังได้กบมันใหญ่ๆกบมัน
น้ำลาย
ล
แดดไปสองสามมือกันถึงลง
งหอดห้อง มันแถวให้หน้ามีแต่กบตัวน้อยๆสิพาไปหาใส่สิน้องเขาเจ้าใส่
ใช่ก็นี่ก็โห นี่น้อง
ข้างให้ปลายนานจ้ะค่ะ ไปเอาในน้องมันก็เบิดตะวะกบข่อย
เอา
ไปมือน่ะได้จักตัวไปใส่มือน่ะ
เด็กตัวเดียว
ถึกสุดหลังมันบ่
เด็กตัวเดียว
ถึกสุดหลัง
แถมกบแหน่กิน
ใส่น้องทามใส่เป็นบ่สิไปน้ำหมู่
ใช่ยัง
ไปสิไปน้ำเป็นสิใส่เป็นบ่ไปน้ำหมู่
ใช่
ใส่เป็น เงียงพ่อกาวะ
น้องอีพ่อน่ะเสียบลากเดียวกับพ่อแล้วเสียบ
พี่น้องกาวอันไปใส่แล้วก็สิเงียงเลยนะเจ้าค่ะ
ไปใส่แล้วก็เยี่ยงกลับมาเลย
เงียงกลับมาเลยใส่เบ็ดเบิดแล้วก็ มีเบ็ดกี่หลังคนละจักหลัง
40หลัง
30 หลัง
40 หลัง
ของข่อยก็
ซีมอนคอน
40ของข่อย
ซีมอนคอนไซคนละ 30 40หลังเจ้าค่ะ
เบ็ดข่อยบ่ได้คือเบ็ดเจ้าเด้อ
เดินหลัก
ไป
อีพ่อ
ตามไปดูเจ้าค่ะ มาถึงก็ไม่ได้รอแล้วนะเจ้าค่ะมาใส่น้องหน่อยนางเดี๋ยวเจ้าค่ะ
3คนใส่
ไม่จะลุกหวกเลย
3 คนใส่
ใส่พริก
ใส่ก้อนแหละใส่เบื้องก้อนอะไร
นี่
ก้อน
ต่อเลย
เพราะ
หลอกบ
นี่ไม่ใช่พ่อใช่
ก็ อยากเดี่ยวพี่น้องเบิ้งให้ป้าบอกชาวเบิ้งก่อน ก็อยากเดี่ยวพี่น้องเสียบลงเป็นหัวมันจบ
เอาเว้นหลักมัน
คือบ่ห้อย
ไม่ใช่นอน เอาเว้นหลักคือใส่นอน
เสียบหัวมันจะเห็นหมดลง
เฮงเฮงเฮงมันมันมันตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ของหมอหนึ่งกะ แต่เว้นก็เริ่มค่อยค่ำวุบวุบวุบลงเลยพี่น้องเอ้ย ค่ะว่า5 โมง6 โมงคือว่าเริ่มมืดแล้วเจ้าค่ะ เขาเด็กๆจังได้ถือไพ่นะพี่น้อง พี่แหละก็มาทั้งคอกงัวเก่าทั้งเทียง ห่างเก่านางเนี่ยพี่น้อง หาหมองใส่ได้ยัง ยังก็ดอนไว้เม็ดไผ่นี่
เม็ดชุมพอแต่มือ
ลืม เก็บบ่เบิด ขนาดเป็นแปลนยังเก็บบ่เบิด
ใส่ปอด
ลงมาใส่ในหนองพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าเบ็ดหลัก เบ็ดหลักก็คือว่าใส่ มันมีคันมีเคินนะพี่น้อง
แข่งบอ แข่งบอ
ใส่ลำเก่าพอ
ใส่แล้วนะ
อันนี้เบ็ดเท้าอีพ่อใส่ให้ กบตุเลย
นี่พี่น้องเขานานาง ให้ยาวๆเนี่ยก็เป็นสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มลงเบิดแล้วเจ้าค่ะ ว่าใส่ได้อันว่าเกี่ยวได้อีกมือนึงมือกับพ้นสิตกพี่น้อง เขาเจ้าว่าพ้นจะตกนะเจ้าค่ะ กรมอุตุโอเตอร์ก็ได้เจ้าค่ะ ตามปิด ชีวิต <laughs> ก็ติดชีวิต เด็กๆพี่น้องหลังจากเฮ็ดเวียก คนเขาคนหน้ามากะ มาหาใส่เบ็ดกบยังดีเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า ขนาดฤดูเกี่ยวเข่านะพี่น้องเกี่ยวเข่าแล้วปกติในย่ามมีเขาสิบ่ได้ใส่เบ็ดที่พี่น้อง เนาะเกี่ยวเข่าแล้วก็ แต่วันนี้ก็ยังดีนะยังได้เกี่ยวยังได้ใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง เด็กๆใส่ไปค่ะ สิใส่ลงไปทางใด ใส่ลงไปทางหนองพอย่างไปย่างมาวนมาหอดหลีกเลยพี่น้องเอ้ย มาหอดโต่งเจ้าค่ะ มีปลาบ่เด็กๆ ฮะ ยังบ่มีผู้ใดมาหยามดีหยามต้อนนี่พี่น้องเอ้ย เยื่องมึงดู เยื่องมึงดูฮะ เออมีอยู่พี่น้องมีอยู่ เออปลาคอปลาช่อนนะจ๊ะ คือว่าฝนตกก็บ่ได้ลงมาหยามเนาะแต่มันก็บืนแน่นะพี่น้องมันก็บืนลงมาเจ้าค่ะ ไปข้ามแล้วพาไปใส่สิเวนหุงใส่เบ็ดเด้ อ่ะเปิดไว้แต่ไฟเนี่ยมันจะเบิดก่อนนะ บ่เห็นหุงสวะ เอาเบิ่งเบิ่งบอกปลาลูกในพิธีอัน หอยก็หอยประมาณเขตข้อมันนะเจ้าค่ะ เอามีดปักลงแล้วก็เอาอัน ลูกเบ็ดปักลงแล้วก็แล้วเจ้าค่ะ เสียบมันแน่น กบใหญ่กินมันดึงไปเด้ เออ ใส่เราไปทางไหน ข้างๆ ป่าบ่ ไปหาใส่ตามก้นหนองเจ้าค่ะ มองได้ไปตามมีกบก็เสียบเลย เฮ็ดลานก็จะเอาเท้ารูปรูปรูปให้มันแปนนะพี่น้อง แล้วก็เสียบลงเจ้าค่ะ โอ้ย แหนงหน่อไม้บ่ได้มาหาไปแกงกินเนาะ อ่ะ มาน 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 มาน
นกเยอะนะนะ
ฮะ แม่นบ่ อ่ะ
มันไข่
อ่ะ ใส่ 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 มันค่ำเลย
แต่นกเขาเลี้ยงบ่ติดตาย
ไป
นี่กูไป
นกขี้กระเดือนก็ใส่ของมัน ใส่ไปคนละข้างเลย ผู้หนึ่งไปมุมพุ่น ผู้หนึ่งไปอีกมุมพี้ คนละฝั่ง คนละฝั่ง สิไปพอเดียวกันฉันบ่
พาไปบ้านลูกชี้ ก็ไปทางนี้
ใส่เบ็ดเธอยังหลายอยู่ อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอโทน มีความสุขเรือร้อน บ้านเกิดเมืองเฮา เหลือไปจักหลัง เหลือไปจักหลัง เหลือหลายอยู่ <laughs> ประมาณ 20 หลังเจ้าค่ะ พุ้นละ น้องทามก็เข้าไปใส่ในหนองพี่น้อง หนองบัว พายของมาเตรียมพร้อมนะเจ้าค่ะนะ น้ำค้าง น้องทามก็ใส่หัวโคมมาพร้อม เตรียมพร้อมเจ้าค่ะ เอ้า อันหม่องนี่คือมีเป็นข้าวเจ้า ฮะ คือใส่ สงสัยใส่ข้าวเจ้าอันมัดหนึ่ง อันนี้ของคู่แฝดเด้อพี่น้อง เพิ่นมาดำอยู่ก้นโต่งนะเจ้าค่ะ เพิ่นมาดำอยู่ก้นโต่ง
ไอ้เตี้ยเราเฮ็ดเพิ่น
โอเค ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย นี่หม่องขามนั่งไรนี่
อ้ายสิใส่เด้อนะ
ขาเมือกะแม่นได้เยืองเมือ แล้วสิลงมายามอีกบ่
กระปูก็ใหญ่
กินข้าวแล้วแม่นบ่ กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วขึ้นไปนี่กะสิได้ลงมายามอีกเทื่อหนึ่ง มาเยืองนะพี่น้อง มาเยือง ถ้าเฮาบ่มาเยือง ถ้ามันติดโดนมันก็สิหลุดเจ้าค่ะ พี่ป้าบอกมาใส่พี้เลย นี่ นี่ นี่หม่องนี่เป็นตาได้ก็แท้นี่ นี่ ไปใส่ เอาสะดวก ใส่หม่องแล้วก็ใส่ โอ้ย พากันลงไปยังนะหั่นนะเหรอ ปิงมีตัวใหญ่ๆ เด้อ เออ ปิงเขามาสอนยังมีปิง พากันแล่นขึ้นไม่ว่าอะไรสุบยาดปิง เอาใส่ ใส่ ลงมาใส่ริมหนองพี่น้อง พี่ใส่สายนี่ลงมาเจ้าค่ะ พี่ใส่ด้านนี้ลงมาพี่ อันน้องทามคือมานะหมู่เพิ่นคือบ่ไปใส่อันซอยพ่อซะ ถ่าเยืองอย่างเดียว เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเจ้าค่ะพี่น้อง คู่แฝดเขามาใส่ประจำพี่น้อง เขามาใส่ประจำเจ้าค่ะ พี่น้อง ท้องฟ้าออกจะสีแดง แสดงว่าสิแดดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าลายแดงนี่นะ แดดก็ดีสิได้เกี่ยวข้าวแล้วไวๆ เจ้าค่ะ ใส่มา ใส่มาเด็กๆ ใกล้จะหมดละ ใส่มองละ มองเป็นแปน ก็สิถูเป็นลานพี่น้อง ให้มันเป็นลานเนาะ กบมันจะได้เหลียวเห็นง่ายนะเจ้าค่ะ เหลียวเห็นมาก็สิเห็นเหยื่อ น้องแดง น้องแดง มันก็ เพิ่นก็สิมาสวบกุ๊บเข้าไปนะเจ้าค่ะ ก็สิติดกับดักของสีมอนเจ้าค่ะ
ใส่กำลัง
เป็นหยัง มันพุยปะ
ขาดนี่
มันพุย เปลี่ยนอันใหม่ ก็ไว้ ตะเวนก็ตกดินลงไปเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะค่ะเอา ลงไปใส่ค่ะคุณ เออเนาะเขาเจ้าเกี่ยวเขาพี่น้อง
เกี่ยวเขาแล้วปลาแบบ
เออ เขาเจ้าดำมาหน้าผายงามงามเขาเขาเจ้างามงามเจ้าค่ะ เนาะ เขางามเนาะ เขาเจ้าตากตามปุ่มใหม่เจ้าค่ะ วันนี้ก็สิใส่ลงไปทั้งพูดพี่น้องใส่จนเบ็ดเบิดแล้วเจ้าค่ะ ใส่ลงไปตามไส้ห้องเจ้าค่ะ ก้นฝายลงไปเจ้าค่ะ แต่ว่าซีมอนคอนไซก็จะใส่เป็น เบ็ดหลังกงเจ้าค่ะ ของพ่อน้องทำไปใส่เป็นเบ็ดซื่อพี่น้องเบ็ดซื่อก็ประมาณ2 คืบเจ้าค่ะ
ห้องลายอยู่ที่ข้างทำ ลงไปใส่นะ
ใส่ลงไปห้องแล้วมันจังถือ ส่วนมากแง้มเกี่ยวขาวกบมันสิลงห้องพี่น้อง ลงห้องลงห้วยนะเจ้าค่ะ
ทางอยู่แล้ว ใส่ในกว่าผู้เป็นคันกง
เริ่มมืดพี่น้องท้องฟ้าแดงงามงามพี่น้องโอ้ยสวยสงสัยสิเด็ดเอ้า
บ่าวหาใส่จะมองเป็นแฟนได้เป็นลัง ใส่หกบ่ได้เนื้อหมดเนี้ย
ตะเวนแดงแดงพี่น้องมัน บ่แม่นตะเวนพี่น้องตะเวนตกตั้งนานแล้วเจ้าค่ะอันนี้เป็น แสงตะเวนส่องขึ้นมาเนาะถือกับก้อนเมฆเป็นสีแดงเจ้าค่ะ เด็กกำลังเร่งมือใส่เบ็ดพี่น้อง ค่ำมืดแล้วเจ้าค่ะต้องเริ่มไต่ไฟแล้วพี่น้องเริ่มเปิดหัวโคมแล้วเจ้าค่ะ อันน้องท่านแหละพี่น้องที่นั่งมาสอนแล้วมีปิ่งนะเจ้าค่ะ มีอีปิ่งนะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาทางนี้กับศิลปภาจากก่อนนะเจ้าค่ะสบายด
สีบายดี
โดยเจ้าค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อีเจ้าค่ะโดย
สบายด นี่
ใส่อีกผงหนึ่งพูนสีมอนก่อนชัยผู้
คนใช้
พรชัย
สบายไหม
สบาย กำลังใส่เบกกระหุกกระหูอยู่เจ้าค่ะ นางกะสี พูดละพี่น้องทำมื้ออื่นเช้าไทยตื่นลงแต่เช้ากะสิอาจ สิได้มาหยามเบ็ดกับเด็กๆเจ้าค่ะโดยไปแล้วสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี
จะเปิดไฟสิกล้อง เห็น